ครับก็ขอสวัสดีนะครับ พี่ป้าน้าอาลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับ และมีดหมอของหลวงพ่อเงิน วัดพระปางเหลืองนะครับ เล่มแรกนะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับ เล่มแรกนะครับ นี่นะครับ เป็นมีดหลวงพ่อเงินนะครับ อายุเป็นร้อยปีนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ เก่าเก็บนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับ สวยนะครับ นี่นะครับ ไม้เก่านะครับ จะต้องมีริ้วมีรอยยุบยุบย่นย่นอย่างนี้นะครับ กันรัดมีดตัวนี้นะครับ จะทำขึ้นมาจากเหล็กอย่างดีนะครับ สนิมไม่กินนะครับ เหล็กหล่อดำนะครับ ผสมมวลสารต่างๆนะครับ สนิมก็ไม่กินนะครับ แม้รัดฝักมีดนะครับ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าแหมนะครับ แหมรัดฝักมีดนะครับ เป็นทองเหลืองนะครับ เป็นทองเหลืองเก่านะครับ นี่นะครับ สนิมไม่กินนะครับ มีขึ้นบ้างคราบไคลตามอายุไขนะครับ กาลเวลานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ถูกจับถูกอะไรก็ออกแววแวววาวนะครับ ทองเหลืองนะครับ บางคนก็เรียกว่าทองเหลืองฟ้าบาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งมีความหนานะครับ ถ้าอีกแบบหนึ่งนั้นจะเป็นบางนะครับ แต่นี่หนาๆนะครับ ทองเหลืองนะครับ ไม้เก่านะครับ ให้สังเกตไม้เก่าจะมีรอยเหี่ยวรอยยุบรอยย่นนะครับ ตามอายุไขตามอายุการใช้งานนะครับ แต่มีดเล่มนี้นะครับ มีความสมบูรณ์นะครับ ถูกเก็บรักษาจากเจ้าของเดิมนะครับ ตั้งแต่คุณตาแล้วก็มาถึงคุณลูกนะครับ ได้รักษากันมานะครับ สืบทอดกันมานะครับ รักษาอย่างดีนะครับ ไม่ให้สนิมขึ้นนะครับ ถูกเช็ดบ่อยๆ ถูกรักษาบ่อยๆ ก็อยู่ในสภาพนี้นะครับ มีดที่ไม่ปล่อยปละละเลยนะครับ ดำไม้พยุงนะครับฝักไม้พยุงนะครับ นะครับ สวยงามเลยนะครับมีดเล่มนี้นะครับ ดูความสวยงามภายนอกแล้วนะครับ เราก็มาดูความสวยงามภายในกันนะครับ นะครับ ภายในนะครับนี่นะครับ เก่านอกเก่าในอย่างนี้นะครับ เก่านอกเก่าในนะครับ นี่นะครับ สวยครับมีดเล่มนี้สมบูรณ์มากเลยนะครับ ดูครับ ไม่มี ส่วนไหนเป็นสนิมนะครับ ดูฝักกันแล้วนะครับเราก็มาดูใบมีดกันนะครับนี่นะครับ ใบมีดของหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะครับ สิ่วตัวบางๆคมๆนะครับ ตอก ฝีมืออย่างละเอียดนะครับ นี่นะครับ ดูครับสวยงามนะครับช่างท่านนี้นะครับ ช่าง ทำ ประจำวัด หลวงพ่อเงินนะครับ หลังจาก หลวงพ่อเงินเสียไปแล้วนะครับช่างท่านนี้นะครับก็ยังมาทำให้กับหลวงพ่อเดิมด้วยนะครับ ก็จะออกลายใบโพเสมาใบโพครึ่งใบเหมือนกันอย่างนี้นะครับ ช่าง นะครับท่านนี้นะครับได้มาทำให้มีดให้หลวงพ่อเดิมหลายปีนะครับ แต่ ของหลวงพ่อเงินนั้นนะครับจะตอกชื่อนะครับหลวงพ่อเงินไว้นะครับบนใบมีดนะครับ จึงได้รู้ว่าเป็นมีด ของหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะครับนี่นะครับดูในร่องเลือดนะครับ นี่นะครับรอย ตอกด้วยมือนะครับ จะเป็นคลื่นๆหยักๆอย่างนี้นะครับตอกด้วยมือนะครับ ที่เป็นริ้วๆอย่างนี้นะครับ เกิดจากกบใสเหล็กนะครับ ตีขึ้นมาแล้วก็เอากบใสเหล็กใส่ให้เรียบนะครับ กรรมวิธีการทำมีด นะครับ นี่นะครับ ยัน นะครับ ตัวอุนี่นะครับ ของหลวงพ่อเงินจะอุหงายนะครับ ของหลวงพ่อเดิมจะอุคว่ำนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับมีดเล่มนี้ดูครับ มีแต่คราบไคลนะครับไม่มีสนิมเลยนะครับ รักษาดีๆอยู่ได้อีก100 ปีก็ไม่เป็นอะไรนะครับแบบนี้นะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ รอยตอกด้วยมือนะครับจะมีรอยเกินนะครับ สิวตัวบางตอก ฝีมือละเอียดมากนะครับ ช่างท่านนี้นะครับดูครับ ในร่องเลือดนะครับ ตอกเป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับจะตอกเป็นยันนะโมพุทธายะนะครับ อุหงาย อุคว่ำนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ตอกพระคาถาไว้หลวงพ่อไว้นะครับดูครับ สวยงามครับมีดเล่มนี้นะครับ นะครับ นี่ครับการตอกด้วยมือนะครับ จะไม่สม่ำเสมอนะครับจะมีรอยเกินรอย นะครับ พี่น้องท่านที่เข้ามากันใหม่ๆนะครับ เพื่อนำไปศึกษานะครับเอาไปเป็นมีดครูนะครับ เหล็กเก่านะครับจะเป็นยังไงนะครับเหล็กเก่าต้องออกขาวๆนวลอย่างนี้นะครับนวลๆดำๆคล้ำๆอย่างนี้นะครับ อยู่ได้ดู100 ปีนะครับ รักษาดีๆไม่มีสนิมนะครับ นี่นะครับเหล็กผสมมวลสารหลายอย่างนะครับ จึงเป็นมีดหมอที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ส่วนด้านพุทธคุณนั้นก็เหมือนกันนะครับกับหลวงพ่อเดิมนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อเดิมนั้นก็ได้ไปเรียน วิชาอาคมนะครับ ศึกษานะครับ กับหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองมาก่อนนะครับแล้วค่อยมา ศึกษาทำ มีด นะครับ จากนั้นก็ไป ศึกษาดู ครับกับหลวงพ่อลุ่งนะครับ แล้วค่อยทำมีด ขึ้นมานะครับ เพราะว่าหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับ เป็นลูกพี่ผู้น้องกันกับ หลวงพ่อลุ่งนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ เที่ยวไปเที่ยวมาหากันนะครับ หลวงพ่อลุ่งนั้นทำมีดก่อนนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ จากนั้นหลวงพ่อเดิมก็กลับมาทำนะครับ ลงตีมีดมีช่างตีมีดช่างตีมีดชาวบ้านนะครับ ที่เรียนรู้มานะครับ แล้วก็ ตีแล้วก็มาให้หลวงพ่อเดิมปลุกเสกที่วัดนะครับ ส่วนที่วัดนั้นก็มีช่างประจำนะครับช่วงนั้นนะครับเมื่อ90 ปีก่อนเกือบ100 ปีเนี่ยนะครับ สวยงามนะครับมีดเล่มนี้นะครับ สมบูรณ์มากนะครับดูครับ โคนมีดนะครับ ข้างแห้งๆนะครับ นี่นะครับ จุดสังเกตนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือนะครับ สนิมนะครับ สนิม ในโคนมีดนี้นะครับ เป็นสีเดียวกันอย่างนี้นะครับ นี่นะครับรอยตัดเหล็กนะครับ ข้างแห้งๆนะครับ สนิมชุดเดียวกันอย่างนี้นะครับถือว่า เป็นมีดชุดเดียวกันไม่ได้ถูก ยำมาอะไรอย่างนี้นะครับ ตามความเชื่อนะครับ ดูครับ เหล็ก อย่างดีนะครับผสมหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กสังขวานอนนะครับ เหล็ก น้ำพีนะครับ นี่นะครับส่วนผสมนะครับ จึงออกมาเป็นแวววาวอย่างนี้นะครับ สวยงามนะครับดูครับ กันมีดแน่นๆชิดๆนะครับ โดยช่างฝีมือนะครับ นี่นะครับไม้เก่าจะออกเป็นริ้วๆอย่างนี้นะครับความยุบความเหี่ยวของไม้นะครับ จากกาลเวลานะครับ ท่านใดสนใจนะครับมีดหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะครับ นี่นะครับ ก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 0885861329 นะครับ สวยงามนะครับมีดเล่มนี้สมบูรณ์นะครับ ก็ผ่านไปนะครับหนึ่งเล่มนะครับ มีดหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะครับ เราก็มาดูนะครับมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นมีดขนาดควานช้างนะครับ ความยาว 17 นิ้วนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ นี่นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ไม้ด้ามไม้ก็แกะเป็นนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่นะครับ ด้ามไม้แกะนะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณผู้ดูแลโลกมนุษย์นะครับ ปกครองโลกมนุษย์นะครับ ทำให้พวกผีปีศาจเกรงกลัวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ช่างแกะไม้ทำให้ส่งได้ด้ามมีดนี้นะครับ จะต้องมีฝีมือนะครับ ใช้มีดคมๆนะครับ แกะนะครับ นี่นะครับ จะเป็นรอยๆอย่างนี้นะครับ เกิดจากคมมีดนะครับ ของมีคมนะครับ แกะด้วยมือนะครับ ไม่ได้ทำด้วยเครื่องนะครับ นี่นะครับ เป็นริ้วๆอย่างนี้นะครับ รอยทำด้วยมือนะครับ นะครับ ดูครับ ของมีคมนะครับ ไม่ว่าจะงาแกะ หรือว่าไม้ด้ามไม้แกะอย่างนี้นะครับ ช่างมีฝีมือนะครับ ทำขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ดูครับ สวยงามนะครับ อ่อนช้อยเลยนะครับ ดูครับ นี่นะครับ แกะด้วยมือนะครับ ของมีคมๆนะครับ นี่นะครับ ในซอกอย่างนี้นะครับ สวยงามครับ ดูครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ผู้ปกครองโลกมนุษย์ เป็นเทพแห่งโลกมนุษย์นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ด้ามมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ เข้มขลังนะครับ ในด้ามนี้จะมีมวลสารต่างๆนะครับ เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะครับ กันรัดมีดตัวนี้นะครับ นะครับ น่าจะมีเงินผสมอยู่ด้วยนะครับ จึงออกวาวๆคล้ำๆกระไหลเงินอย่างนี้นะครับ เป็น เงินผสมนะครับ สวยงามครับ มีความคงทนนะครับ สนิมไม่กินนะครับ มีคำๆนี่ก็คือคราบไคลเหงื่อ นะครับ ถูกจับถูกอะไรมามันก็ เอาไปวางไว้มันก็คลำๆขึ้นมานะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ นี่นะครับ ดูครับความยุบความเหี่ยวของไม้นะครับ มีดเล่มนี้นะครับ มีอายุ เฉียดเฉียด100 ปีเลยนะครับ ดูนะครับ ไม้ยุบ จะต้องมีรอยเหี่ยวๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ดูครับ ตรงนี้นะครับจะแกะเป็น รูปหนูนะครับหนูนะครับ รูปหนูนี่ก็จะประจำวันเกิดก็ได้นะครับ ปีชวดนะครับ หนูนะครับตัวนี้นะครับ ดูครับเก่าไม่เก่าก็ดูในร่องอย่างนี้นะครับเก่าเก็บนะครับถูกวางไว้บน ตู้บนหิ้งพระอย่างนี้นะครับมีดเล่มนี้นะครับ น่าจะอยู่ ในโต๊ะหมู่บูชาอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าอยู่บนหิ้งพระก็ต้องมีควันธูปนะครับ มีธูปนะครับแต่นี่น่าจะอยู่โต๊ะหมู่บูชานะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นรูป นะครับ เสือหรือสิงห์ไม่รู้นี่ครับ เป็นเสือนะครับ เสือก็ประจำปีเกิด ของปีขานนะครับก็ได้นะครับ นี่นะครับ สวยครับ มีดเล่มนี้นะครับ เข้มขลังนะครับเสือก็คือผู้มีอำนาจนะครับ มีอำนาจ นะครับ มีความเข้มขลังนะครับมีอำนาจ นะครับ ผู้คนเกรงขามเกรงกลัวนะครับ มีไว้ประจำบ้านนะครับเพิ่ม เสริมดวงเพิ่มสิริมงคล นะครับ นี่นะครับดูครับในคราบไคลในร่องอย่างนี้นะครับ คราบไคลเข้าไปเกาะเกิดขึ้นมาจากธรรมชาตินะครับ ทางบนนี้นะครับ จะเป็น พระนางกวักนะครับ พระนางกวัก พระแม่นางกวักนะครับ นี่นะครับกวักเงินกวักทองนะครับกวักสิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิต เข้ามาในครอบครัวนะครับ ทำให้ครอบครัวนั้นอยู่เย็นเป็นสุขนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับ ชีวิตจะไม่ตกอับนะครับดูครับไม้นะครับ90 กว่าปีเกือบเกือบ100 ปีก็ต้องมียุบมีย่นเป็นริ้วๆอย่างนี้นะครับ นะครับ ฝั่งนี้นะครับ จะเป็นพระปิดตามหาอุดนะครับ นี่นะครับ พระปิดตามหาอุดก็ เพิ่มความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ ทางด้านณเมตตามหานิยมนะครับ อยู่ยงคงกระพันนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ดูครับ มีดเล่มนี้ถือว่าครบ นะครับ สูตรเลยนะครับ ทั้ง พวกผีปีศาจนะครับ ด้านอยู่ยงคงกระพันนะครับ ในด้านณเมตตา นะครับ เสือก็คือผู้มีอำนาจนะครับ มีบุญวาสนานะครับ พระนางกวักก็กวักเงินกวักทองกวักสิ่งดีๆนะครับ เข้ามาในชีวิตเข้ามาในครอบครัวนะครับ ใครได้ไปครอบครองนะครับ มีดเล่มนี้ก็ถือว่านะครับ ครบ สมบูรณ์นะครับ ทุกด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมตตาไม่ว่าจะเป็น นะครับแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันนะครับ อำนาจวาสนานะครับ ปีเกิดนี่ก็คือปีหนูนะครับ ปีชวดนะครับ ก็ได้นะครับ หนูนี่นะครับก็เป็นเมตตาอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ ดูครับสวยงามนะครับ ไม้เก่าๆอย่างนี้นะครับรอยเหี่ยวรอยย่นนะครับนี่นะครับ ดูครับ เราดูภายนอกกันแล้วนะครับ เราก็มาชมภายในกันนะครับ นี่นะครับลายพลอยเลยนะครับ นี่นะครับ ไม้เก่านะครับ จะต้องเก่านอกเก่าในอย่างนี้นะครับ นะครับ สวยงามนะครับ สมบูรณ์นะครับ นี่นะครับที่ว่าลายพร้อยเลยนะครับ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เกิดจากสนิมขุมนะครับ เหล็กอย่างนี้สนิมขุมขึ้นนะครับ ถ้าไม่ดูแลรักษานะครับ ถ้ารักษาดีๆนะครับ ก็ไม่มีสนิมนะครับ แต่นี่เจ้าของเดิมนั้น เอาไว้บน ตู้ นะครับ เอาไว้ โต๊ะหมู่บูชานะครับ ก็ไม่ได้ถอดออกมาดูสักทีนะครับ เป็นลายน่องสิงนะครับ ลายน่องสิงโบราณนะครับ ยุคโบราณนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ดูครับ กระดูกงูนะครับ ลาย ดอกไม้เถาวัลย์สวยครับ นี่นะครับใครมองหาของเก่าๆนะครับ ของเก่าๆเช่าไปบูชาแล้วสบายใจนะครับ ได้ของเก่าแท้แน่นอนนะครับ ทันยุคหลวงพ่อนะครับ บางคนเช่าไปนะครับ กลัวจะไม่ทันหลวงพ่อนะครับปลุกเสกอธิษฐานจิตนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ สบายใจนะครับ ทันยุคหลวงพ่อแน่นอนนะครับ ถึงยุค นะครับอายุหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นฝีมือช่างฉิมนะครับ ตัวนี้ นะครับให้สังเกตนะครับตัวนี้จะเป็นสามกีบนะครับ แหลมๆนะครับแต่นี่นะครับมีกระหนกออกไปอย่างนี้นะครับ แสดงว่าเป็นฝีมือช่างยุคเก่านะครับยุคต้นเลยนะครับก่อนช่างฉิมนะครับ การตอกด้วยมือนะครับดูรอยเกินรอย อย่างนี้นะครับนี่นะครับ การตอกด้วยมือนะครับ สิ่วตัวใหญ่ๆหนาๆนะครับตอกลงไปนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับนี่นะครับจะเป็นกระดกออกมาอย่างนี้นะครับ ช่างยุคโบราณนะครับแต่เป็นช่างฉิมนั้นนะครับ จะ เป็นสาม นะครับ สามกีบนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ จะ นี่นะครับมีรอยกระหนกออกมาอย่างนี้นะครับ มีดเล่มนี้นะครับลายแบบนี้ก่อนนะครับก่อนช่างฉิมนะครับ ช่างฉิม ก็เอา น่าจะ รูปลายแบบนี้นะครับมาพัฒนานะครับ แต่ของช่างฉิมจะไม่มีอย่างนี้นะครับ จุดสังเกตนะครับ เป็นมีดยุคช่างโบราณนะครับ ที่เราไม่รู้จักชื่อช่างนะครับ เรียกว่าเอาไปเป็นมีดครูมีดเป็นอาจารย์ได้เลยนะครับมีดเล่มนี้นะครับ นี่นะครับ เรามาดูโคนมีดกันนะครับนี่นะครับข้างแน่นๆแห้งๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็สนิม นะครับคาบไคลขึ้นมาเป็นชุดเดียวกันนะครับ ดูครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ เป็นสนิมขุมแบบนี้นะครับก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นขุมๆอย่างนี้นะครับ ขัดออกแล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับตอนยังไม่ขัดนะครับ เคอะเลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ มีดเล่มนี้สมบูรณ์นะครับ ไม่โยกไม่คลอนแน่นๆนะครับ นี่ครับ ใครสนใจนะครับ ก็โทรมาคุยกันนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ วันนี้นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ราคาก็ไม่สูงนะครับ ราคาชาวบ้านชาวบ้านจับต้องได้นะครับ เอาไปเป็นมีดครูนะครับ เอาไปศึกษานะครับ เหล็กเก่าเป็นยังไง สีแบบไหนนะครับ ช่างยุคโบราณนะครับ เป็นแบบไหนนะครับ ไม้เก่าเป็นยังไงนะครับ อายุนะครับ เป็นร้อยปีนะครับ เอาไปศึกษาก่อนนะครับ เช่าไปแล้วนะครับ ทันยุคหลวงพ่อหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ อย่างนี้ทันแน่นอนนะครับ ชาวบ้านนะครับ สมัยก่อนนี้นะครับ ขอให้มีมีดหลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับ อธิษฐานจิตนะครับ เก็บรักษากันอย่างดีนะครับ ไม่เอาออกมาให้ใครดูนะครับ เก็บไว้ในห้องพระนะครับ เพื่อเสริมเป็นสิริมงคลในครอบครัวนะครับ บ้านเรือนนะครับ อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ คุ้มครองภัยต่างๆนะครับ ป้องกันพวกผีปีศาจ คุณไสยมนต์ดำนี่ครับ โจรผู้ร้ายอะไรอย่างนี้นะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ อยู่ยงคงกระพันนะครับ มีดนะครับ สวยงามนะครับ ใครมองหาอยู่นะครับ อยากได้ของหลวงพ่อเดิมยุคต้นๆนะครับ นี่นะครับ ด้ามแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ สวยงามศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ดูครับ ใครสนใจก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆ ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะครับ เพื่อคลิปข้างหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ